ตอนเช้าที่บ้านเงียบเกินไป เสียงเดียวที่ได้ยินอาจเป็นเสียงนาฬิกาเดิน หรือเสียงลมหายใจของตัวเองที่แผ่วเบาไปตามอายุ เสียงคนในบ้านที่เคยดังอยู่รอบๆ กลายเป็นความทรงจำที่ลอยอยู่ในหัวใจ ห้องครัวที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ กลับกลายเป็นที่วางถ้วยชาที่เราจิบอยู่คนเดียว หลายคนไม่เคยคิดมาก่อนว่า การอยู่คนเดียวจะเป็นเรื่องใหญ่ในชีวิต แต่พอถึงวันหนึ่ง วันที่ลูกหลานต่างแยกย้ายไปใช้ชีวิต วันที่เพื่อนสนิทเริ่มหายไปทีละคน วันที่โทรศัพท์ในบ้านไม่ดังอีกแล้ว เราถึงเพิ่งรู้ว่า ความเงียบมันมีน้ำหนักมากกว่าที่คิด แต่คำถามคือ ความเงียบแบบนี้จำเป็นต้องเหงาเสมอไปไหม จริงๆ แล้วการอยู่คนเดียวอาจไม่ใช่การขาดใคร แต่อาจเป็นช่วงเวลาที่ชีวิตกำลังให้โอกาสเราได้อยู่กับตัวเองอย่างแท้จริงก็ได้ เพราะหลายสิบปีที่ผ่านมา เราใช้ชีวิตเพื่อคนอื่นมามากพอแล้ว เพื่อครอบครัว เพื่อหน้าที่ เพื่อคนที่เรารัก แต่วันนี้อาจถึงเวลาที่เราจะได้กลับมาดูแลใจของเราเองเสียที การอยู่คนเดียวไม่ใช่จุดจบของชีวิต แต่มันคืออีกบทหนึ่งที่เรียบง่ายกว่า สงบกว่า และเต็มไปด้วยพื้นที่ให้เราได้รู้จักความสุขแบบใหม่ ความสุขที่ไม่ต้องมีใครมายืนยัน แต่อยู่แค่ในใจที่สงบและยอมรับสิ่งที่เป็น เพราะสุดท้ายแล้ว ความสุขของคนแก่ไม่ได้อยู่ที่มีคนอยู่ข้างๆตลอดเวลา แต่อยู่ที่ใจรู้จักอยู่กับตัวเองอย่างไม่ทุกข์ และในเรื่องนี้เราจะค่อยๆเดินไปด้วยกัน ค้นหาว่าในวันที่เหลือแค่เรา ความสุขเล็กๆแบบไหนที่ยังรออยู่เงียบๆในทุกวันของชีวิต สวัสดีครับ นี่คือช่องสัจธรรมยามชรา พื้นที่เล็กๆสำหรับผู้สูงอายุที่เราจะมานั่งคุยกันด้วยภาษาธรรม ฟังเรื่องราวจริง ฟังข้อคิดง่ายๆ ที่อาจเปลี่ยนวิธีมองชีวิต และทำให้หัวใจเบาสบายกว่าที่เคย ความเหงาไม่ใช่ศัตรู เมื่ออายุมากขึ้น คนรอบตัวเริ่มห่างออกไปทีละนิด บางคนจากไปก่อน บางคนแค่ย้ายไปอยู่ไกล เสียงหัวเราะที่เคยคุ้นในบ้านเริ่มเบาลง จนเหลือเพียงเสียงลมหายใจของตัวเอง หลายคนเรียกความรู้สึกนี้ว่า เหงา และพยายามผลักมันออกไป เหมือนเป็นสิ่งไม่พึงปรารถนา แต่แท้จริงแล้ว ความเหงานั้นไม่ใช่ศัตรูของเราเลย เพราะความเหงาคือสัญญาณว่า ใจเรายังมีชีวิต ยังรู้สึก ยังโหยหา ยังอยากเชื่อมโยงกับใครสักคน คนที่ไม่เหงาเลย มักเป็นคนที่หัวใจเริ่มชาไปแล้ว ดังนั้นการรู้สึกเหงาไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่มันคือหลักฐานว่าเรายังมีหัวใจที่เต้นอยู่ เพื่อใครบางคน หรือแม้แต่เพื่อตัวเราเอง แต่สิ่งที่ทำให้ความเหงากลายเป็นความทุกข์ คือเมื่อเราต่อต้านมันมากเกินไป พอใจเริ่มคิดว่าเราน่าสงสารหรือเราไม่มีใคร ความคิดนั้นจะค่อยๆกัดกินพลังชีวิตที่เหลืออยู่โดยไม่รู้ตัว ทั้งที่ในความเป็นจริง ความเหงาเป็นเพียงแขกที่แวะมาเยี่ยม ไม่ได้ตั้งใจจะอยู่กับเราตลอดไป ลองมองความเหงาใหม่ เหมือนเพื่อนเก่าที่มานั่งข้างๆ เงียบๆ ไม่พูดอะไร แต่ก็ไม่ได้ร้ายกับเราเสมอไป เพราะบางครั้งในช่วงเวลาที่เราอยู่กับความเงียบ เรากลับได้ยินเสียงของหัวใจตัวเองชัดที่สุด เสียงที่ว่าเราอยากทำอะไรต่อดีในชีวิตที่เหลือ ผู้สูงอายุหลายคนพยายามหลีกหนีความเหงา ด้วยการเปิดโทรทัศน์ทั้งวัน เปิดเสียงให้ดังเพื่อกลบความเงียบ แต่ความเงียบที่แท้จริงไม่ได้อยู่ข้างนอก แต่อยู่ในใจ เมื่อเราเริ่มยอมรับว่า ความเงียบไม่ใช่ศัตรู แต่คือช่วงเวลาที่เราจะได้พัก ได้หายใจ ได้อยู่กับความคิดของตัวเองอย่างสงบ ความเหงาก็จะอ่อนโยนลงทันที ในทางธรรมะ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ผู้ใดอยู่ผู้เดียวได้โดยไม่เหงา ผู้นั้นชื่อว่าอยู่กับธรรม เพราะธรรมะไม่ได้อยู่แค่ในวัดหรือบทสวด แต่มันอยู่ในทุกความรู้สึกที่เราเผชิญอย่างรู้เท่าทัน การนั่งเงียบๆแล้วรู้ว่าตัวเองเหงา ก็เป็นธรรมะแล้วเช่นกัน เพราะเรากำลังเห็นใจตัวเองอย่างแท้จริง เมื่อมองแบบนี้ ความเหงาจึงไม่ใช่สิ่งที่ต้องหลีกเลี่ยง แต่เป็นสิ่งที่ควรถูกเข้าใจ เหมือนฟ้าฝนที่บางวันตก บางวันแดดออก ความเหงาก็แค่ผ่านเข้ามา ให้ใจเราได้พัก ได้หยุดจากความวุ่นวาย แล้วค่อยๆเติบโตขึ้นจากข้างใน เพราะคนที่อยู่กับความเหงาได้ คือคนที่เริ่มรู้จักอยู่กับใจตัวเอง และเมื่อเรารู้จักอยู่กับใจตัวเองได้แล้ว วันหนึ่งเราจะเข้าใจว่าการมีใครอยู่ข้างๆนั้นดี แต่การอยู่กับตัวเองอย่างสงบก็ดีพอแล้ว อยู่คนเดียวแต่ไม่เดียวดาย หลายคนมักเข้าใจว่า อยู่คนเดียวกับเหงาคือเรื่องเดียวกัน ทั้งที่จริงแล้วมันต่างกันโดยสิ้นเชิง การอยู่คนเดียวเป็นสภาพ แต่ความเหงาเป็นความรู้สึก เราอาจอยู่ท่ามกลางผู้คนมากมาย แต่ยังรู้สึกโดดเดี่ยวได้ ในขณะเดียวกัน เราอาจอยู่คนเดียว แต่กลับรู้สึกสงบ อิ่มใจ และไม่เดียวดายเลยก็ได้ เพราะสิ่งที่ทำให้คนเรารู้สึกเดียวดาย ไม่ใช่การไม่มีใครอยู่ข้างๆ แต่คือการไม่รู้ว่าจะอยู่กับตัวเองยังไง เมื่อไม่มีเสียงคนอื่น ใจเราก็เริ่มฟังเสียงของตัวเองไม่เป็น บางคนพออยู่ลำพังก็รีบหาสิ่งมาทำให้ยุ่ง กลัวจะเหงา กลัวจะฟุ้งซ่าน แต่ยิ่งเราพยายามหนีจากความว่างเปล่าเท่าไหร่ ใจก็ยิ่งเหนื่อยมากขึ้นเท่านั้น ลองเริ่มจากสิ่งง่ายๆก่อน เช่น ตื่นเช้ามา ล้างหน้า แล้วเดินออกไปเปิดหน้าต่างให้แสงแดดอุ่นๆส่องเข้ามา แสงเช้าจะค่อยๆปลุกหัวใจให้รู้ว่าเรายังอยู่ตรงนี้ บางคนอาจใช้เวลาตรงนี้ปลูกต้นไม้ รดน้ำ ดูมันเติบโตไปช้าๆ หรือบางคนอาจหยิบสมุดขึ้นมาเขียนสิ่งที่รู้สึกในแต่ละวัน ไม่ต้องสวย ไม่ต้องสมบูรณ์ แค่เขียนเพื่อให้ใจได้พูดออกมา การอยู่คนเดียวอย่างมีความสุข ไม่ได้หมายความว่าต้องมีชีวิตที่น่าตื่นเต้น แต่คือการมีกิจวัตรที่อ่อนโยนกับใจตัวเอง เช่น ตั้งเวลานั่งจิบชา อ่านหนังสือที่ชอบ เดินเล่นช้าๆรอบบ้าน หรือแม้แต่การทำกับข้าวให้ตัวเองอย่างตั้งใจ เพราะการดูแลตัวเองในแต่ละวัน คือการบอกกับใจว่าเรามีค่า แม้ไม่มีใครอยู่ข้างๆ บางคนบอกว่าพอแก่แล้วไม่มีคนคุย ชีวิตเลยดูว่างเปล่า แต่แท้จริงแล้วเราสามารถพูดกับตัวเองได้อย่างอบอุ่นกว่าที่คิด ลองถามใจเบาๆว่า วันนี้เราเหนื่อยไหม วันนี้เรารู้สึกยังไง หรือแค่พูดคำง่ายๆว่า ขอบใจนะที่ยังอยู่ตรงนี้ เสียงนั้นอาจเบา แต่กลับทำให้ใจอบอุ่นกว่าคำพูดจากใครหลายคนเสียอีก การอยู่คนเดียวอย่างมีความสุข ยังหมายถึงการเปิดใจเชื่อมต่อกับโลกในแบบที่เราเลือกได้ บางคนโทรหาเพื่อนเก่าที่ไม่ได้คุยมานาน บางคนส่งข้อความสั้นๆ ไปให้ลูกหลาน แค่คำว่า คิดถึงนะ แม้จะไม่ได้อยู่ด้วยกัน แต่ใจเราก็ยังได้สัมผัสถึงกัน เพราะความผูกพันไม่เคยหายไปไหน มันแค่เปลี่ยนรูปแบบจากการพบเจอ มาเป็นการรับรู้เงียบๆผ่านหัวใจ และถ้าวันไหนไม่มีใครตอบกลับ ก็อย่าเพิ่งรู้สึกเศร้า เพราะการสื่อสารที่แท้จริงไม่ได้เกิดขึ้นแค่ผ่านคำพูด แต่เกิดจากความปรารถนาดีที่เราแผ่ไป เพียงแค่เราคิดถึงใครด้วยใจอ่อนโยน ใจเราก็จะเบาขึ้นในทันที ในทางธรรมะ พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นเห็นเรา ประโยคนี้ไม่ได้หมายถึงการเห็นพระองค์ แต่หมายถึงการเห็นความจริงของชีวิต ว่าทุกสิ่งล้วนเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไปตามธรรมชาติ คนรอบข้างอาจจากไป แต่ความดี ความรัก และความอบอุ่นที่เราเคยให้กัน มันไม่เคยหายไปไหนเลย เมื่อเข้าใจแบบนี้ การอยู่คนเดียวก็ไม่ใช่ความสูญเสียอีกต่อไป แต่กลายเป็นช่วงเวลาที่เราได้อยู่กับธรรมชาติของชีวิตอย่างสงบ ได้เรียนรู้ว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากการมีใครอยู่ด้วยตลอดเวลา แต่อยู่ที่การไม่รู้สึกขาด แม้จะอยู่ลำพัง เพราะสุดท้ายแล้ว การอยู่คนเดียวไม่ใช่สิ่งน่ากลัว มันคือศิลปะของใช้ชีวิตในวัยที่ใจเริ่มนิ่งพอที่จะรักตัวเอง และเมื่อใจเราเต็ม ความเดียวดายก็จะกลายเป็นเพียงความเงียบที่นุ่มนวล เงียบพอให้เราได้ยินเสียงหัวใจตัวเองอีกครั้ง เสียงที่บอกว่าเรายังมีความสุขได้ แม้ไม่มีใครอยู่ข้างๆ การพูดกับใจตัวเอง ในวันที่เราอยู่คนเดียว สิ่งที่เงียบที่สุดไม่ใช่บ้าน แต่คือใจของเราเอง หลายคนกลัวความเงียบ เพราะไม่รู้จะอยู่กับมันยังไง แต่ในความเป็นจริง ความเงียบไม่ใช่ศัตรูของใจเลย ตรงกันข้าม ความเงียบคือประตูบานหนึ่ง ที่จะพาเราเข้าไปพบสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิต ตัวเราเอง ตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา เราใช้ชีวิตอยู่กับเสียงของคนอื่น เสียงหน้าที่ เสียงความคาดหวัง เสียงของสิ่งที่ต้องทำ วันนี้เมื่อทุกเสียงนั้นค่อยๆเงียบลง จึงไม่แปลกที่ใจจะรู้สึกว่าง เหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน แต่ความว่างนี้แหละ คือจังหวะที่ชีวิตกำลังให้โอกาสเราได้กลับมาฟังเสียงของตัวเองอีกครั้ง เสียงในใจอาจพูดเบามาก แต่ถ้าเราฟังดีๆ มันจะบอกเราว่า วันนี้เรารู้สึกยังไง เหนื่อยไหม พอใจไหม หรือมีอะไรที่เรายังอยากทำอยู่บ้าง บางครั้งแค่นั่งเงียบๆ แล้วถามตัวเองด้วยความเมตตา ก็เพียงพอที่จะทำให้ใจอ่อนโยนขึ้นทันที เพราะไม่มีใครเข้าใจเราได้ดีเท่าตัวเราเอง ผู้สูงอายุหลายคนมักคิดว่าไม่มีใครคุยด้วยแล้ว แต่จริงๆ แล้วเรายังมีคนที่ฟังเราอยู่เสมอ นั่นคือใจของเราเอง เพียงแต่ที่ผ่านมาเราไม่เคยให้โอกาสมันพูด เราเอาแต่ฟังเสียงคนอื่น จนลืมเสียงข้างในนี้ไปนาน การพูดกับใจไม่ได้หมายถึงการเพ้อหรือหลงตัวเอง แต่มันคือการอยู่กับตัวเองอย่างอ่อนโยน เช่น การพูดกับตัวเองในตอนเช้าว่า วันนี้ค่อยๆทำนะ ไม่ต้องรีบ หรือขอบใจนะที่ยังตื่นขึ้นมาได้อีกวัน ประโยคสั้นๆ เหล่านี้ แม้ไม่มีใครได้ยิน แต่ใจจะได้ยินชัดเจนที่สุด เวลาพูดกับใจบ่อยๆ เราจะเริ่มเห็นว่า ความเหงาค่อยๆ เปลี่ยนเป็นความสงบ ความทุกข์ค่อยๆ เปลี่ยนเป็นความเข้าใจ เพราะเราไม่กดดันตัวเองอีกต่อไป เราเริ่มมองชีวิตด้วยสายตาที่อ่อนโยนกว่าเดิม เหมือนมองเพื่อนเก่าที่เคยทำพลาด แล้วพูดว่า ไม่เป็นไรนะ แค่ล้มก็ลุกใหม่ได้ ในทางธรรมะ พระพุทธเจ้าสอนเรื่องสติ การรู้ตัวอยู่กับปัจจุบัน ว่าตอนนี้เรากำลังคิดอะไร ทำอะไร รู้สึกยังไง ถ้าเราฝึกฟังใจตัวเองบ่อยๆ นั่นแหละคือการฝึกสติแบบธรรมชาติที่สุด ไม่ต้องนั่งหลับตา ไม่ต้องสวดอะไรยาวๆ แค่รู้ว่า ตอนนี้ฉันกำลังรู้สึกแบบนี้ แล้วไม่หนีจากมัน นั่นก็คือธรรมะแล้ว บางครั้งใจจะพูดในรูปของความคิดแวบหนึ่ง เช่น เรายังไม่ให้อภัยใครบางคน หรือเรายังเสียใจกับสิ่งที่ผ่านไป อย่าด่วนผลักมันออก เพราะทุกความรู้สึกนั้นเกิดขึ้นเพื่อให้เรามองเห็นมัน ยอมรับมัน แล้วค่อยๆ วางมันลงอย่างอ่อนโยน เหมือนถือของหนักมานาน พอรู้ตัวว่าเหนื่อยแล้ว ก็แค่วางลง ไม่ต้องโยนทิ้ง เพราะสิ่งที่วางด้วยใจสงบจะไม่ทำร้ายใคร การพูดกับใจตัวเองจึงเป็นเหมือนการกลับบ้านในรูปแบบใหม่ บ้านที่ไม่ต้องมีกำแพง ไม่ต้องมีหลังคา แต่คือบ้านที่อยู่ในใจเราเอง ทุกครั้งที่ใจสับสน กลับมาที่บ้านนี้ได้เสมอ แค่หายใจเข้าออกช้าๆ แล้วบอกกับใจว่า ไม่เป็นไรนะ วันนี้เราอยู่ด้วยกันอีกวันแล้ว เมื่อเรารู้จักพูดกับใจตัวเอง เราจะไม่ต้องรอให้ใครมาปลอบ เพราะใจเราจะกลายเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดที่ไม่เคยทิ้งเราไปไหนเลย ในวันที่ไม่มีใครคุยด้วยจริงๆ ก็ไม่เป็นไร เพราะเรายังมีใจที่เข้าใจเราอยู่ข้างในเสมอ และเมื่อเรารู้จักพูดกับใจ เราก็จะรู้จักฟังใจของคนอื่นได้มากขึ้นด้วย เพราะคนที่เข้าใจความเงียบของตัวเองได้ ย่อมเข้าใจความเงียบของคนอื่นเช่นกัน ในที่สุดเราจะพบว่าการอยู่คนเดียวไม่ได้หมายถึงการขาดใคร แต่มันคือการได้กลับมาอยู่กับเพื่อนเก่าที่ดีที่สุดในชีวิต ใจของเราเอง
การเชื่อมต่อกับโลกโดยไม่ต้องออกไปไกล เมื่ออายุมากขึ้น ร่างกายเริ่มช้าลง โลกภายนอกดูเหมือนเคลื่อนไหวเร็วขึ้นทุกวัน และในบางครั้งเราอาจรู้สึกเหมือนตัวเองถูกทิ้งไว้ข้างหลัง แต่ความจริงแล้วเราไม่จำเป็นต้องวิ่งตามโลกเพื่อจะเชื่อมโยงกับมัน เพราะโลกที่แท้จริงไม่ได้อยู่ไกลเลย มันอยู่รอบตัวเรา อยู่ในสิ่งเล็กๆ ที่เราสัมผัสได้ในแต่ละวัน การเชื่อมต่อกับโลกไม่ได้หมายถึงการออกไปเจอผู้คนมากมาย หรือใช้เทคโนโลยีทันสมัย มันอาจเริ่มจากสิ่งง่ายๆ อย่างการยิ้มให้คนขายของหน้าปากซอย การทักทายเพื่อนบ้าน หรือการโทรหาคนที่เราไม่ได้คุยมานาน การได้พูดแค่ไม่กี่คำ แต่พูดด้วยใจจริง ก็เพียงพอที่จะทำให้วันนั้นไม่รู้สึกโดดเดี่ยวอีกต่อไป
บางคนอาจคิดว่าอยู่คนเดียวไม่มีใครคุยด้วย แต่แท้จริงแล้ว ความสัมพันธ์ไม่จำเป็นต้องอยู่ในรูปของการพบเจอเสมอไป เราสามารถส่งความรู้สึกดีๆ ออกไปได้ในหลายทาง เขียนจดหมาย ส่งข้อความเสียง หรือแม้แต่การคิดถึงใครบางคนด้วยความปรารถนาดี เพียงแค่ใจเรานึกถึงด้วยความอบอุ่น ใจเราก็เชื่อมกับเขาแล้ว สิ่งที่สวยงามคือ เมื่อเราส่งความรักหรือความห่วงใยออกไป โลกมักส่งบางอย่างกลับมาหาเราเสมอ แม้อาจไม่ใช่ทันที แต่มันจะย้อนกลับมาในรูปแบบที่เราคาดไม่ถึง เช่น วันที่เราเหงา จะมีใครบางคนโทรมาโดยบังเอิญ หรือวันที่เรารู้สึกหมดแรง จะมีคำพูดเล็กๆ จากใครบางคนเข้ามาให้กำลังใจ เหมือนจักรวาลรับรู้ถึงสิ่งที่เราแผ่ออกไป สำหรับผู้สูงอายุหลายคน การเชื่อมต่อกับโลกอาจแค่เปิดใจรับความเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ที่เข้ามาในแต่ละวัน โลกสมัยนี้เปลี่ยนเร็วจริง แต่การเปิดใจเรียนรู้แม้เพียงนิดเดียว ก็ช่วยให้เรายังรู้สึกมีชีวิตอยู่ในปัจจุบัน เช่นการหัดใช้โทรศัพท์วิดีโอคอลคุยกับหลาน การดูคลิปสั้นๆ ที่ให้แรงบันดาลใจ หรือแม้แต่การฟังเพลงเก่าผ่านมือถือ ก็สามารถเติมสีสันให้ชีวิตได้อย่างไม่รู้ตัว แต่สิ่งสำคัญที่สุดในการเชื่อมต่อกับโลก ไม่ใช่การออกไปข้างนอกเท่านั้น แต่อยู่ที่การเปิดข้างใน เพราะต่อให้มีคนอยู่รอบตัวมากมาย ถ้าใจเราปิด โลกก็เข้ามาไม่ได้ แต่ถ้าใจเราเปิด แม้จะอยู่ในบ้านเพียงลำพัง โลกทั้งใบก็จะอบอุ่นขึ้นทันที ลองเปิดใจรับสิ่งเล็กๆ รอบตัวให้มากขึ้น ยิ้มให้ดอกไม้ที่บานหน้าบ้าน ฟังเสียงนกที่ร้องตอนเช้า สังเกตกลิ่นฝนหลังจากหยดแรกตกลงมา สิ่งเหล่านี้อาจดูเล็กน้อย แต่แท้จริงแล้วคือสะพานที่เชื่อมเรากับโลกไว้อย่างแน่นแฟ้นกว่าที่คิด และที่สำคัญ อย่าปิดประตูจากความสัมพันธ์ใหม่ๆ เพียงเพราะกลัวจะต้องสูญเสียอีกครั้ง บางทีเพื่อนใหม่อาจมาช้า แต่ก็มาในเวลาที่เราพร้อมจะเปิดใจรับ เพราะในทุกช่วงวัย มิตรภาพก็ยังมีให้เริ่มต้นได้เสมอ คนที่อายุเท่ากันมักเข้าใจกันง่าย เพราะพูดไม่มากแต่เข้าใจด้วยใจ และบางครั้งคนที่อายุน้อยกว่า ก็สามารถเติมชีวิตชีวาให้เราได้ แค่เราไม่ปิดกั้นโอกาสจะรู้จักกัน พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้มีเมตตาย่อมไม่เดียวดาย เมตตาในที่นี้ไม่ได้หมายถึงต้องให้คนอื่นเสมอไป แต่หมายถึงการมีใจอ่อนโยนกับทุกสิ่ง รวมถึงตัวเราเอง เมื่อใจมีเมตตา โลกก็จะอ่อนโยนกลับมาอย่างน่าประหลาด สุดท้ายแล้ว การเชื่อมต่อกับโลกไม่ได้หมายถึงการออกไปเจอผู้คนมากมาย แต่อยู่ที่การไม่ปิดประตูของใจ เพราะโลกภายนอกจะเข้ามาได้ ก็ต่อเมื่อใจเรายังเปิดรับแสง และในวันที่เรารู้สึกว่าทุกอย่างเงียบไปหมด ลองมองออกไปนอกหน้าต่างดูอีกครั้ง โลกยังอยู่ตรงนั้นเสมอ เพียงแค่เรายอมเปิดใจอีกนิดเดียว โลกทั้งใบก็พร้อมจะยื่นมือกลับมาหาเราอย่างอ่อนโยน ความสงบคือความสุขรูปแบบใหม่ เมื่อชีวิตผ่านจุดที่คึกคักที่สุดมาแล้ว เราจะเริ่มเข้าใจว่า ความสุขไม่ได้มาจากเสียงหัวเราะ หรือการมีคนอยู่รายล้อมเท่านั้น แต่บางครั้งความสุขก็มาในรูปของความเงียบที่ไม่ทำร้ายใจ ในวัยหนึ่ง เราเคยวิ่งหาความสุขจากสิ่งรอบตัว จากความสำเร็จ จากคนที่รัก หรือจากความฝันที่อยากทำ แต่เมื่อเวลาผ่านไป เราพบว่าทุกสิ่งนั้นไม่เคยอยู่กับเรานาน สิ่งที่เคยทำให้ยิ้มได้ ก็อาจกลายเป็นเพียงความทรงจำ และสิ่งที่เคยคิดว่าสำคัญที่สุด กลับไม่สำคัญเท่าการได้หลับตาอย่างสบายใจในทุกคืน ความสงบคือความสุขรูปแบบใหม่ ที่คนอายุน้อยมักมองข้าม แต่คนแก่เข้าใจดี มันไม่ต้องการเสียง ไม่ต้องการการยืนยันจากใคร แค่ใจที่ไม่ดิ้น ไม่กังวล และไม่ต่อสู้กับสิ่งที่เป็นอยู่ แค่นั้นก็มากพอ ความสงบไม่ได้แปลว่าเราต้องอยู่เฉยๆ หรือตัดขาดจากโลก แต่คือการอยู่ในโลกโดยไม่ปล่อยให้โลกมาทำร้ายใจ เราอาจยังเจอปัญหาเหมือนเดิม เจอความเหงาเหมือนเดิม แต่เราไม่มองมันเหมือนเดิมอีกต่อไป เมื่อก่อนเราอาจถามว่าทำไมชีวิตถึงต้องเป็นแบบนี้ แต่วันนี้เราแค่ยิ้มแล้วพูดว่า ก็เพราะมันเป็นแบบนี้เอง ในวันที่ใจสงบ ทุกอย่างรอบตัวก็จะเปลี่ยนโดยไม่ต้องพยายามเลย เสียงนกร้องยามเช้า กลิ่นกาแฟอุ่นๆ หรือแม้แต่ลมที่พัดผ่านหน้าต่าง จะมีความหมายขึ้นทันที เพราะเราหยุดคาดหวังว่าโลกต้องมาทำให้เราสบายใจ เรากลับมาทำให้ใจเราสบายได้ด้วยตัวเอง หลายคนอาจคิดว่าความสงบคือความเหงา แต่จริงๆ แล้วมันคืออิสรภาพ อิสรภาพจากความคิดที่ต้องการให้ทุกอย่างเป็นอย่างใจ อิสรภาพจากความกลัวที่จะอยู่ลำพัง และอิสรภาพจากอดีตที่เราหยุดต่อสู้กับมันได้เสียที ในทางธรรมะ พระพุทธเจ้าตรัสว่า สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี เพราะความสงบไม่ต้องการเงื่อนไข ไม่ต้องขึ้นอยู่กับใคร ไม่ต้องมีเสียงปรบมือหรือคำชม มันเกิดขึ้นจากการวางใจอย่างถูกที่ถูกเวลา เมื่อเรายอมรับว่าโลกเป็นอย่างที่มันเป็น และเราเป็นเพียงส่วนหนึ่งของธรรมชาติ ใจจะคลายความยึดถือ และเริ่มเบาอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ความสงบที่แท้จริง คือการยอมอยู่กับปัจจุบันอย่างเต็มใจ ไม่หวนหาอดีตที่ผ่านไป และไม่กลัวอนาคตที่ยังมาไม่ถึง เมื่อเราทำได้แบบนี้ ความสุขจะไม่ต้องรออีกต่อไป เพราะมันอยู่ตรงนี้ อยู่ในใจที่นิ่งและอ่อนโยน บางครั้งเราอาจยังร้องไห้ ยังคิดถึง ยังรู้สึกเหนื่อยกับชีวิต แต่นั่นก็ไม่เป็นไร เพราะความสงบไม่ได้หมายถึงการไม่มีน้ำตา มันหมายถึงการรู้ว่าทุกหยดน้ำตาก็จะผ่านไปเหมือนทุกสิ่งในชีวิตนี้ และเมื่อถึงวันหนึ่งที่เรานั่งอยู่เงียบๆในบ้านเดิม ไม่มีเสียงใคร ไม่มีความวุ่นวาย แต่ใจกลับรู้สึกอบอิ่น เหมือนมีแสงอ่อนๆอยู่ในอก นั่นแหละคือวันที่เราพบความสุขแบบใหม่ ที่ไม่ต้องมีใครให้ แต่ใจให้ตัวเองได้ พระพุทธเจ้าผู้เลือกอยู่ลำพัง แต่ไม่เคยเดียวดายในช่วงท้ายของชีวิต พระพุทธเจ้าได้ไม่มีวังใหญ่หรือผู้คนรายล้อมเหมือนกษัตริย์ แต่ทรงเลือกใช้ชีวิตเรียบง่าย ท่ามกลางธรรมชาติและความสงบ พระองค์เดินทางจากเมืองหนึ่งไปอีกเมืองหนึ่งอย่างเงียบๆ ด้วยจีวรเก่าและบาตรเพียงใบเดียว มีเพียงเงาไม้และเสียงลมที่เป็นเพื่อนร่วมทาง หลายคนอาจสงสัยว่า พระพุทธเจ้าผู้มีสาวกมากมาย เหตุใดจึงเลือกอยู่ลำพังในช่วงสุดท้ายของชีวิต แต่ความจริงแล้ว พระองค์ไม่ได้เดียวดายเลย เพราะใจของพระองค์เต็มไปด้วยความสงบและความเมตตาที่แผ่ไปยังสรรพชีวิตทั้งหลาย เมื่อครั้งพระองค์ตรัสรู้ใต้ต้นโพธิ์ พระองค์ทรงอยู่คนเดียวถึงเจ็ดสัปดาห์ โดยไม่พูดกับใคร ทรงใช้เวลานั้นเพียงเพื่ออยู่กับความจริงที่เพิ่งค้นพบ ไม่มีเสียงคน ไม่มีความยินดีหรือเศร้าโศก มีแต่ใจที่นิ่ง สงบ และเปี่ยมด้วยความเข้าใจ พระองค์เคยตรัสไว้ว่า ผู้ที่อยู่ลำพังได้อย่างไม่เหงา ผู้นั้นคือผู้ที่อยู่กับธรรม ในความหมายลึกซึ้ง พระพุทธเจ้าได้ไม่ได้สอนให้เราหนีผู้คน แต่สอนให้เราเข้าใจว่า ความสงบไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเรามีใครอยู่ด้วยหรือไม่ แต่อยู่ที่ว่าใจของเราอยู่กับอะไร ถ้าใจยังอยู่กับความโกรธ ความยึดติด หรือความกลัว เราจะเดียวดายแม้ท่ามกลางฝูงชน แต่ถ้าใจอยู่กับความเมตตา ความเข้าใจ และการยอมรับ เราจะไม่รู้สึกว่างเปล่าเลย แม้จะอยู่เพียงลำพัง ในวัยชรา เมื่อทุกอย่างเริ่มเงียบลง เสียงคนในบ้านลดลง หน้าที่การงานหมดไป ร่างกายอ่อนแรงลง มันคือช่วงเวลาที่ชีวิตกำลังพาเรากลับเข้าใกล้ธรรมทีละก้าว เพราะธรรมชาติของชีวิตก็เป็นเช่นนี้เอง เกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป ทุกสิ่งที่เราเคยรัก เคยหวงแหน ล้วนมาเยือนชั่วคราว เพื่อสอนให้เราเรียนรู้การวางอย่างอ่อนโยน เมื่อเรายอมวางได้ ใจจะเริ่มเบา และเมื่อใจเบา เราจะเริ่มเข้าใจความหมายของคำว่า อยู่ลำพัง แต่ไม่เดียวดาย เพราะเราจะเห็นว่าทุกสิ่งรอบตัวล้วนเชื่อมโยงกัน แสงแดดที่ส่องเข้าหน้าต่างในตอนเช้า เสียงนกที่ร้องอยู่ไกลๆ ลมหายใจของตัวเองที่ยังแผ่วอยู่เบาๆ ทั้งหมดนั้นคือเพื่อนร่วมทางในชีวิต พระพุทธเจ้าเคยตรัสกับพระอานนท์ว่า อานนท์เอ๋ย เราจงเป็นที่พึ่งแห่งตน อย่าหาที่พึ่งอื่นเลย คำนี้ไม่ได้หมายความว่าให้เราตัดขาดจากคนอื่น แต่หมายถึงให้เรามีใจที่มั่นคงพอจะยืนอยู่ได้ด้วยตัวเอง เพราะเมื่อเรายืนได้ด้วยใจที่สงบ เราก็พร้อมจะยื่นมือไปช่วยคนอื่นได้อย่างไม่หวั่นไหว ในที่สุดการอยู่คนเดียวจึงไม่ใช่สัญลักษณ์ของความว่างเปล่า แต่มันคือสัญลักษณ์ของความเข้าใจชีวิต คนที่อยู่ลำพังได้อย่างสงบ คือคนที่เห็นความจริงว่า ไม่มีใครอยู่ได้ตลอด ไม่มีอะไรอยู่ได้ตลอด แต่ความสงบในใจนั้นอยู่กับเราได้เสมอ ดังนั้นถ้าวันนี้เรารู้สึกว่าชีวิตเหลือตัวคนเดียว ก็จงจำไว้ว่า แม้พระพุทธเจ้าผู้มีเมตตาที่สุดในโลก ก็ยังเลือกอยู่ลำพังในยามที่ท่านถึงที่สุดของความเข้าใจ และท่านไม่ได้ทุกข์เลย เพราะหัวใจของท่านเต็มไปด้วยความสงบ เพราะสุดท้ายแล้ว ความสุขของคนแก่ไม่ได้มาจากการมีคนอยู่รอบตัว แต่มาจากใจที่ไม่ต้องหนีความเงียบอีกต่อไป เพราะเมื่อใจสงบ ความเงียบก็กลายเป็นเพื่อน และเมื่อมีเพื่อนชื่อความสงบอยู่ในใจ เราจะไม่รู้สึกเดียวดายอีกเลย